สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศ เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้ว่าอยู่ที่โคเปนเฮเกน อยู่ในเมืองหลวงเลยนะคะ มาเดินเที่ยวค่ะ แต่ว่าจะมาเดินเที่ยวใน town นะคะ นี่ค่ะ รอบๆตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คนเยอะค่ะ วันนี้คนเยอะเพราะว่าอากาศก็ดีนะคะ คนที่นี่เขาใช้จักรยานเยอะมากนะคะ ข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูนะคะ ข้างหลังนี้ นี่ค่ะ รอบๆตัวว่าสวยงามอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โคเปนเฮเกนค่ะ ประเทศเดนมาร์ก ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มีบริษัทสายการบินไทยอยู่ข้างบนตึกนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวว่าพาไปดูใกล้ๆค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ตึกนี้ก็จะเป็นตึกศาลา City Hall นะคะ ศาลาว่าการของโคเปนเฮเกน ข้างในนั้นนะว่าก็เคยเข้าไปแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นที่แบบห้องโถงโล่งๆ ส่วนข้างบนนะคะก็จะมีแบบ ห้องทำงาน มี มีหลายอะค่ะ มีหลายชั้น มีหลายเขต แต่ว่าเคยเข้าไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่เข้านะว่ามีเวลาน้อย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเยอะ มีการแสดง มีดนตรี มีอะไรอยู่ตลอดนะ ถ้าเราโชคดีก็จะมีแบบคนมาดีดกีตาร์ คนมาเล่น หีบเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ให้พวกเราฟัง เขาเปิดหมวกนะคะ บางคนก็ดีดกีตาร์ร้องเพลง เปิดหมวก มีกิจกรรมหลายอย่างค่ะ แถวๆนี้ มีเป็นประจำ นะคะ นี่ค่ะ ใครมาโคเปนเฮเกนก็ต้องมานะคะ อันนี้ข้างในนี้คือตลาด ถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดินที่ เป็นถนนมีแบบหลายช่อง มีหลายทาง ถนนหลายสายนะคะ มีประมาณสี่ถนนแถบๆเดียวกันเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นถนนคนเดินที่ ยาวที่สุดในแถบยุโรปเลยนะคะ เดินไกลมากๆค่ะ ว่าเดินไกลจริงๆ เดินตั้งแต่ตรงนี้ไปจนสุดถนนเลยนะคะ ร้านค้าตลอด คนเยอะตลอดถนน เนี่ยค่ะ เราจะเข้าถนนไหนก็ได้ คนเยอะทั้งนั้นนะคะ เดินมาเรื่อยๆ ก็ คนทั้งนั้นค่ะ ไปตรงไหนก็เจอแต่คน นะคะ สวยงามค่ะ ตึกเขาก็มีแต่ตึกสวยๆนะคะ
Aber das bringt ja nicht durch Indien.
ดูค่ะ รถสองชั้นก็ซื้อตั๋วครั้งเดียวแล้วก็เที่ยวได้ตลอดวันนะคะ เขาจะจอดตามจุด จุดไหนที่เราอยากลงไปดูเราก็ลงไปดูแล้วเราก็กลับมา ขึ้นรถตามเวลาที่เขากำหนดไว้ค่ะ ซื้อตั๋วแล้วขึ้นได้ทั้งวัน เนี่ยค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็โบสถ์นะคะ โบสถ์กลางถนนคนเดินเลย แล้วว่าก็หยุดพักหนึ่ง นะคะ ตรงนี้เราก็มาหยุดพัก ก็มาเจอโบสถ์ สวยงามตึกเก่าแก่โบสถ์เก่าแก่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็ ขอเขาเข้า ในบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำบางทีในถนนคนเดินมันหายากนะคะ ต้องเข้าในร้านอาหารหรือในบาร์ บางร้าน บางร้านอาหารหรือบางบาร์เนี่ยเขาจะขอบิล ขอบิลว่าเราได้เป็นลูกค้าเขาหรือเปล่า บิลจ่ายตังค์ แล้วเขาถึงจะให้รหัสลับของเราไปเปิดในห้องน้ำนะคะ บางร้านที่ที่เราบอกว่าขอเข้าห้องน้ำ คนมันเยอะค่ะ ต้องเข้าใจเขา เพราะว่าเขาจะต้องมีรหัส ผ่านประตูเข้าห้องน้ำ ถ้าไม่ได้เป็นลูกค้าก็เขาก็จะไม่ให้รหัสผ่านประตูนะคะ อย่างเช่นเราซื้อน้ำ เราซื้อน้ำแก้วหนึ่ง เขาถึงจะให้ใบเสร็จเราจ่ายตังค์เรียบร้อย เราถึงจะเข้าห้องน้ำได้ เพราะว่าเขาจะให้รหัสห้องน้ำเราด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ใช่ลูกค้าก็โอ้ยหาห้องน้ำไปเถอะไม่มีหรอกนะเดินหาไป แล้วเราเป็น tourist เราไม่รู้ห้องน้ำอยู่ตรงไหน มันยากนะคะ นี่ค่ะ เดินมาตรงนี้ก็ไกลนะคะ ไกลมาก มันอากาศดีอะว่าก็เดินเพลินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ต้องมานั่งพักอีกค่ะ แดดก็ร้อนนะคะ คนก็เยอะ เนี่ยค่ะ เรามาจากประเทศที่คนน้อยๆนะคะ มาเจอคนเยอะ ก็ตื่นตา แถวนี้เป็นท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรือเก่าแก่ ในสมัยก่อนเขาก็ อยากให้มีท่าเรือนะคะ พาณิชย์เขาก็สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยประจำเมืองเลยนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากค่ะวันเนี้ย ดูนะคะ ร้านค้า แถวแถวนี้มีร้านจีน นะคะ แล้วก็มีพวกอาหารต่างชาติหลาย แต่ว่าไม่เห็นร้านไทยนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าท่าเรือนะคะ เดินไปจนสุดถนนเลยค่ะ ไกล เขาเรียก เขาเรียกว่า เดินไปเรื่อยๆ แบบเดินดูร้าน เดินดูตึกนะคะ สวยงามหลากสีนะคะ สัญลักษณ์ของ ของเขาก็จะเป็นแถบๆเนี่ยค่ะ ตึกหลายๆสีติดๆกันเนี่ยค่ะ ท่าเรือ โคเปนเฮเกน ถ้าเราอ่านเป็นภาษาโคเปนเฮเกนก็น่าจะเป็นนูฮัฟ ถ้าภาษาไอซ์แลนด์ก็อ่านเป็นนีฮัฟนะคะ สวยงามค่ะ ว่าเดินดูนานแบบ เพลินค่ะ ดูเรือแต่ละลำนะคะ เรือเก่าแก่ที่เขามาโชว์เนี่ยค่ะ สวย นี่ค่ะ เป็นไม้ เป็นเรือสมัยก่อน เรือไวกิ้ง ที่เขาใช้ออกเดินเรือไปในสมัยก่อนนะคะ ดูตึกนะคะ ตึกใหญ่ๆทั้งนั้น ร้อยกว่าปีขึ้นไปค่ะ ตึกเก่าแก่ เรือก็มีแต่ลำสวยๆ สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันแต่ละรอบนะคะ เราจะได้รูปภาพหรือว่าวิดีโอที่แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศที่เรามาเจอในวันนั้นๆ เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศดีเราก็จะได้วิดีโอแบบนี้แบบหนึ่ง วันไหนอากาศไม่ดีฝนตกเราก็โชคไม่ดีนะคะ ต้องหลบๆ เขามีเรือท่องเที่ยวนะคะ เนี่ยเรือนำเที่ยว ตอนนี้ว่าก็เดินมานะคะ เดินมาเรื่อยๆ ข้ามสะพาน ใหญ่มากนะคะ แถวนี้เป็นโซน ตึกใหม่นะคะ มาจุดตรงนี้ค่ะ มาอยู่ตรงที่เราเห็นธงของประเทศเรานะคะ ธงชาติไอซ์แลนด์ค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ทางนี้เป็นตึกที่สร้างใหม่นะคะ แดดมันส่องสะท้อนอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าอยู่บนสะพานนะคะ บนสะพานข้ามข้ามน้ำเลยนะคะเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำเป็นสะพานเหมือนกัน แต่ว่าจะให้ดูนะคะ สะพานตรงนี้เขาพิเศษคือ ถ้ามีเรือใหญ่เข้ามานะคะ เขาจะยกสะพานขึ้นนะคะ ให้เรือใหญ่ข้ามไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่สะพานจะเปิดจะปิดนะคะ นี่เลยค่ะ ฟันปลานี่นะคะ ยาวตลอดสะพานนะคะ ถ้ามีเรือใหญ่ข้ามสูงขึ้นมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะแยกจากกันแล้วก็ยกขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราเดินเฉยๆปกติเราก็ไม่รู้หรอกค่ะ ถ้าไม่มีคนบอกเรานะคะ นี่ค่ะ ข้ามไปเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะคะ ถ้าคนรู้เขาถึงจะรู้นะคะ มันเปิดออกจากกันแล้วมันก็ยกขึ้นให้เรือใหญ่ข้ามไปได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ฝั่งทางนู้นเขามีงานแข่งเรือนะคะ แต่ว่าไม่ไปนะคะ มันเดินไกลมาก เอาสำนีก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อากาศดีแล้วนะคะ ก็จะเห็นฝั่งสองฝั่งเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตึกใหม่นะคะ แถวนี้เป็นตึกใหม่หมดเลย ทันสมัยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะธงไอซ์แลนด์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่สีน้ำเงิน อันแรกเลย เราอยู่บนสะพานนะคะ ลมมันก็จะแรงนิดนึง ตอนนี้ว่าก็เดินมาถึงชุมชนเสรีนะคะ ชุมชนเสรีที่เขาไม่ขึ้นตรงกับรัฐนะคะ เขาตั้งชื่อในชุมชนนี้ว่าคริสเตียนเนียนะคะ ในนี้จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งหน้าข้างหน้านี้ที่เราเห็นนะคะ ที่ว่าถ่ายวิดีโอได้ข้างหน้า เขาเป็นชุมชนอิสระปกครองตนเองกับแบบแบบเป็นส่วน private ของเขานะคะ เป็นเมืองของเขาเองข้างในนี้นะคะ ส่วนข้างหน้าที่ว่าถ่ายวิดีโอได้ก็คือมีร้านค้า มีตึก มีบ้าน หรือว่ามีแบบเขตศิลปะ จะมีสีสันฉูดฉาดนะคะ ตามที่เราเห็นเป็นศิลปะของเขาเอง แล้วก็สินค้าที่ขายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบยี่ห้อคริสเตียเนียไปเลยนะคะ หรือจะมีร้านจากคนอินเดียนะ เขาก็มาขายของที่ระลึก แล้วก็มีร้านจากแอฟริกานะคะ คนแอฟริกาก็ขายของที่ระลึกเหมือนกันนี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ของฝากของที่ระลึก เครื่องประดับ กระเป๋าเสื้อผ้านะคะ มีหลายร้าน มีตลาดนัดอย่างเงี้ยนะคะ ข้างใน ตรงนี้คือสิ่งที่ว่าถ่ายวิดีโอได้นะคะ เขาอนุญาตให้ถ่ายได้นะคะ สวยงามค่ะ เครื่องประดับทุกอันก็ราคาก็ <coughs> เหมือนเหมือนกับข้างนอกนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาเป็นมีอันนี้สัญลักษณ์ของเขานะคะ เป็นเขตปกครองตนเองเขตพิเศษที่สามารถมีใบห้าแฉก เจ็ดแฉกนะคะ เปิดเสรีค่ะ ส่วนแรกที่เราเห็นคือตลาดนัดตรงนี้นะคะ <coughs> ส่วนข้างในนะคะ เขาจะเป็นเขตห้ามถ่ายรูป ห้ามกล้อง ห้ามบันทึกภาพต่างๆนานานะคะ ข้างในนั้นคือเขตแบบเขตเปิด เจ็ดแฉก ห้าแฉกเสรีนะคะ ตั้งร้านขายกันแบบนั่ง นั่งกันแบบเสรีมาก สูดดมเสรีมากนะคะ แต่ว่าห้ามถ่ายรูปนะคะ ในเขตนี้ ตรงนี้คือโบสถ์เซนต์ซาเวียนะคะ หรือว่า หรือโบสถ์วอฟรันช์เคียเกนะคะ ไม่รู้อ่านภาษาเดนมาร์กถูกหรือเปล่านะคะ โบสถ์นี้ก็อยู่ไกลมากเลยนะคะ ว่าเดินมาแบบไกลสุดๆเลย จนมาถึงอะนะคะ ข้างบนนี้เราเดินขึ้นไปได้นะคะ เดินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เสียค่าบริการเดินขึ้นไป จุดจุดข้างบนสุดยอดหอระฆังอันนั้นนะคะ เขาให้ขึ้นได้ทีละคนนะคะ ต้องเสียค่าผ่านประตูเข้าไป แล้ววันนี้คนเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าคนเยอะขี้เกียจรอคิวนะคะ แบบเขามีคณะทัวร์มาแบบโอ้หลายคนนะคะ เรารอไม่ไหวนะคะ เราก็ได้ยืนดูแต่ข้างนอกนะคะ ยกมือไหว้สาธุอยู่ข้างนอก เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย เป็นอิฐแดงทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งรั้วด้วย ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ มองเราอยู่ที่ไหนเราก็มองเห็นนะคะ สูงตระหง่านตาแปลกตาด้วย เป็นรูปเกลียวขึ้นไปข้างบนค่ะ แต่ว่าเดินมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอตึกนี้นะคะ ตึกนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากไม่รู้มีกี่ห้องนะคะ ก็อ่านว่าเซนต์อันนา นะคะ เอส ที อันนา มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ ตอนนี้ขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถก็ดูแบบนอกๆ ถอยๆออกมาหน่อยจากถนนคนเดินนะคะ ออกมาจากเขตที่แบบพลุกพล่าน ย่านการค้านะคะ นี่ถอยมานิดนึง นี่ค่ะ สวยงามค่ะ มองตรงไหนก็สวย ส่วนมากเขาก็จะแบบ คนเยอะอยู่แล้วนะคะ เมืองเนี้ย เขาคนเยอะเขาเป็นเมืองหลวง ถ้าเราเห็นคนเยอะนี่เราก็แบบโอ้ดีใจ ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจนะคะ ตึกใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ ตึกเนี่ยร้อยปีขึ้นไปนะคะ แต่เขาดูแลตึก ดูแลซ่อมแซม ซ่อมบำรุงตึก อยู่ทุกๆ แบบทุกๆปีก็ได้ เนี่ยเขาดูแลอย่างดีนะคะ ตึกมันก็จะมีอยู่ในสภาพที่แข็งแรง ทนทานอยู่เสมอนะคะ ส่วนมากร้อยปีขึ้นไปค่ะ สวยๆแบบเนี้ยเก่าแก่โบราณแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ที่ประเทศไทยว่าไม่ไม่ค่อยมีตึกใหญ่ๆแบบ
Yeah.
อย่างนี้นะคะ เพราะว่าประเทศไอซ์แลนด์มันเป็นแบบประเทศที่แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดนะคะ เขาจะไม่นิยมสร้างตึกสูงๆหรือใหญ่ๆ เขาจะสร้างแค่พอประมาณ นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้มีตึกเก่าแก่อะไรเยอะแยะนะคะ พอเรามาเห็นตึกที่โคเปนเฮเกน ตึกเก่าแก่ตึกใหญ่ๆ เราก็จะ ชอบไปว่าชอบดูตึกเก่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มาแบบ ใกล้ๆที่แอว่าโรงแรมของแอว่านะคะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ดูค่ะ ถ้าเราเดินเหนื่อยนะ เราต้องอาศัยรถนะคะ เพราะเราเดินรอบเมืองไม่ได้ เราต้องขึ้นรถมั่งนะคะ นี่ค่ะ
Oh my god,
ขึ้นรถชมเมืองนะคะ ที่นี่มีคนไทยอยู่เยอะนะคะ <coughs> แล้วก็มีวัดไทยด้วย แต่ว่าเคยไปวัดไทย เดนมาร์ก พรหมวิหารนะคะ เคยไปแล้วหนึ่งรอบ
Frægi.
ไปอยู่ที่นั่นก็หลายวันนะคะ มาตอนนั้นมีกิจกรรม มาทำบุญ มาหลาย มาหลายวัน แล้วก็โคเปนเฮเกนเนี่ยว่าก็มาหลายรอบแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านที่เราจะต้อง บางทีเราจะต้องมาต่อเครื่องไปประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ เดนมาร์กมันสะดวกที่สุดสำหรับไอซ์แลนด์นะคะ บิน บินใกล้ที่สุดแล้วก็สนามบินมัน มันสะดวกนะคะ สำหรับคนไอซ์แลนด์ นี่ค่ะ
Þetta er með fimmtán stoppistöðvum.
พวกเราจะเห็นเมืองเขานะคะ สะอาดนะ คะ
Hálftími í hverri.
เมืองเขาสะอาดมากๆ ไม่มีแบบขยะเกลื่อน
Hvað?
กลาดนะคะ
Það er sjö tímar.
ดูนะคะ
Sjö, átta, átta tímar.
ตึกสวยๆทั้งนั้นนะคะ ตึกเก่าตึกโบราณ สวยงามทุกตึก อันนี้ในเมืองเลยนะคะ ใจกลางเมืองเลย เนี่ยค่ะ
Taxi.
คนขี่จักรยานมีตลอดนะ มีทั่ว เพราะประเทศนี้เขาอากาศดีเขาขี่จักรยานได้ตลอดนะคะ คลิปนี้นะคะว่าก็มาได้เที่ยวเยอะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องฝากให้เพื่อนๆนะคะ พี่ปานาอาช่วยกันกดติดตามช่องให้ว่าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวว่าจะทำคลิปใหม่ๆมาให้อีก คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ